คุณแน่ใจหรือว่า Heavy Metal Football ที่คุณคลั่งไคล้คือคำตอบสุดท้ายของฟุตบอลสมัยใหม่ หรือมันเป็นเพียงหน้ากากอันเร้าใจที่เจอร์เก้น คล็อปป์ใช้ปิดบังความจริงที่ว่า แทคติกมิติเดียวของเขากำลังถูกโลกฟุตบอลไล่ต้อนจนมุม นี่ไม่ใช่รายการข่าวฟุตบอลทั่วไป นี่คือเรื่องเล่าเชิงลึกสำหรับคนที่กำลังเดินทางกลับบ้าน หรือกำลังจะพักผ่อนในคืนนี้ ผ่อนคลาย เปิดหูฟัง แล้วเราจะพาคุณไปดำดิ่งสู่โลกของฟุตบอล สวัสดีครับ วันนี้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกฟุตบอลมาหลายยุค ตั้งแต่ยุคที่แท็กติกเป็นเพียงกระดาษเปื้อนหมึก จนถึงยุคที่ข้อมูลสถิติครองโลก วันนี้ผมจะไม่มานั่งอวยเจอร์เก้น คล็อปป์ว่าเป็นยอดคน หรือมาดราม่าเรื่องการจากลา แต่เราจะมาชำแหละโครงสร้างความคิด และความดื้อรั้นทางแท็กติกของผู้ชายคนนี้ อย่างที่คนทำฟุตบอลเขาคุยกัน ถ้าคุณคิดจะเข้าใจคล็อปป์คุณต้องลืมภาพผู้จัดการทีมผู้ยิ่งใหญ่ที่ยืนแหกปากข้างสนามไปก่อน แล้วย้อนกลับไปดูรากเหง้าของเขาในฐานะนักเตะ คล็อปป์ไม่ใช่พวก born to be เหมือนเป๊ป กวาร์ดิโอลาหรือซิเนดีนซีดาน ที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ในการเล่นฟุตบอลระดับสูง ตลอดอาชีพค้าแข้ง คล็อปป์คือนักเตะระดับล่างถึงกลาง ส่วนใหญ่วนเวียนอยู่กับไมนซ์ ศูนย์ห้า ในลีกา สอง เยอรมนี เขาเคยเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ไม่มีความเร็ว และจบลงด้วยการเป็นกองหลังที่เทคนิคเข้าขั้นแย่ คล็อปป์เคยนิยามตัวเองได้อย่างเจ็บปวดแต่จริงที่สุดว่า ผมมีมันสมองระดับบุนเดสลีกาแต่มีฝีเท้าแค่ระดับดิวิชั่น สี่ ประโยคนี้ไม่ใช่เรื่องตลก แต่มันคือกุญแจดอกแรกที่ไขเข้าสู่ปรัชญาฟุตบอลของเขา การที่เขาไม่สามารถพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวเพื่อเอาชนะคู่แข่งในสนามได้ทำให้เขาต้องคิดหนักกว่าคนอื่น เขาต้องอ่านเกมล่วงหน้า ต้องเข้าใจพื้นที่ และที่สำคัญที่สุด เขาเข้าใจหัวอกของนักเตะเกรด B ที่ต้องสู้กับพวกปีศาจ ประสบการณ์อันขมขื่นในสนามนี่แหละ ที่หล่อหลอมให้เขาเชื่อมั่นในระบบมากกว่าตัวบุคคล เขาเรียนรู้ว่าถ้าคุณเก่งสู้เขาไม่ได้ คุณต้องวิ่งให้เยอะกว่า และต้องวิ่งอย่างมีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่วิ่งมั่วๆ เส้นทางโค้ชของคล็อปป์ไม่ได้เริ่มจากการไปเรียนลายเส้นสวยหรู แต่มันเริ่มจากวิกฤตที่ไมนซ์ ศูนย์ห้า ในปี สองพันหนึ่ง เขาถูกเปลี่ยนสถานะจากผู้เล่นมาเป็นผู้จัดการทีมชั่วข้ามคืน เพื่อหนีการตกชั้น สภาพทีมตอนนั้นคือ งบประมาณศูนย์ นักเตะคุณภาพต่ำ และจิตวิญญาณที่แตกสลาย ในสถานการณ์ที่หลังพิงฝา คุณคิดว่าคล็อปป์จะสั่งให้ลูกทีมเล่นติกิตาก้าต่อบอลสวยงามเหรอ ไร้สาระ ปรัชญาการทำทีมของเขาไม่ได้เกิดจากห้องเรียน แต่มันเกิดจากสัญชาตญาณการเอาตัวรอด เขาต้องหาวิธีลดช่องว่างระหว่างทีมเล็กกับทีมใหญ่ วิธีเดียวที่ทำได้คือการทำลายจังหวะของคู่แข่ง เขาเริ่มสร้างทีมจากรากฐานของความบ้าคลั่ง ใช้พลังงานเข้าแลก สั่งให้นักเตะวิ่งไล่บดขยี้คู่แข่งตั้งแต่แดนบน ไม่ใช่เพราะมันเท่ แต่เพราะถ้าปล่อยให้คู่แข่งที่มีเทคนิคดีกว่าได้เล่น ทีมของเขาก็ตาย นั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่โลกเรียกในหลังว่า Gegenpressing มันไม่ได้เกิดจากความโรแมนติก แต่มันเกิดจากความจำเป็นในการเอาชีวิตรอดในสนามหญ้า มาถึงตรงนี้หลายคนเข้าใจผิดว่าปรัชญาของคล็อปป์คือแค่วิ่งสู้ฟัด ถ้าคุณคิดแค่นั้น คุณกำลังดูถูกมันสมองของเขาอย่างรุนแรง ปรัชญาของคล็อปป์มีความชัดเจนและซับซ้อนกว่านั้นมาก สำหรับคล็อปป์ฟุตบอลไม่ใช่การแสดงโชว์การครองบอลเหมือนที่บาร์เซโลนายุครุ่งเรืองทำ เขาเชื่อว่าการครองบอลที่ไร้จุดหมาย คือการเปิดโอกาสให้คู่แข่งจัดระเบียบเกมรับ เขามองว่าช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดของคู่แข่ง คือวินาทีที่พวกเขาเพิ่งเสียบอล ปรัชญาหลักคือ controlled chaos หรือการสร้างความโกลาหลที่ควบคุมได้ เขาต้องการให้เกมมันยุ่งเหยิง เร็วและหนัก เพราะในสนามรบที่วุ่นวาย ทีมที่มีระเบียบวินัยในการตอบสนองหรือ reaction ดีกว่า จะเป็นผู้ชนะ ในขณะที่โค้ชกระแสหลักหลายคนพยายามสร้างโครงสร้างที่สมบูรณ์แบบเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง คล็อปป์กลับโอบกอดความเสี่ยง แล้วเปลี่ยนมันเป็นอาวุธ เขาเชื่อว่า playmaker ที่ดีที่สุดในโลกไม่ใช่เบอร์ สิบ แต่คือสถานการณ์ Gegenpressing ที่แย่งบอลได้ในแดนคู่แข่ง เบื้องหลังหน้ากาก Heavy Metal นี่คือส่วนสำคัญที่สุด ถ้าคุณฟังผ่านๆคุณจะไม่ได้อะไรเลย จงตั้งใจฟัง เรามาผ่าตัดโครงสร้างแท็กติกของลิเวอร์พูลยุค peak ๆกัน ไม่ใช่แค่พูดคำศัพท์เท่ๆ แต่ดูว่ามันทำงานยังไง โครงสร้างการขึ้นเกมหรือ Build Up Structure คนชอบมองว่าทีมคล็อปโยนยาวมั่วซั่ว ผิดถนัด ในยุคที่พีคที่สุดประมาณปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ โครงสร้างการขึ้นเกมของเขาแม่นยำมาก เขาใช้รูปแบบ สอง สาม ห้า หรือ สาม สอง ห้า ในการเซตเกมบุก โดยมักจะ drop ฟาบินโยลงมาระหว่างเซนเตอร์ฮาฟเพื่อถ่างฮานไดกับมาติป หรือโกนาเต้ออกกว้างทำให้ฟูลแบ็กอย่างเทรนต์และโรเบิร์ตสันดันขึ้นสูงได้ทันที จุดเด่นคือการใช้ direct ball จากเซนเตอร์ฮาฟไม่ใช่การสาดโด่ง แต่เป็นการวางบอลทะแยงมุมคร่อมหาหัวมิดฟิลด์คู่แข่งไปที่ว่างด้านข้างให้ปีก หรือฟูลแบ็กที่เติมขึ้นมา นี่คือการทำลายแนวรับสองชั้นได้เร็วที่สุด โดยไม่ต้องผ่านการต่อบอลสั้นหลายจังหวะ การใช้พื้นที่ half space และบทบาทของหมดงาน นี่คือความอัจฉริยะในการใช้งานซาร่าและมาเน่ คล็อปไม่ได้ใช้งานพวกเขาเป็นปีกที่ชิดเส้น แต่เป็น inside forwards ที่หุบเข้ามาเล่นในพื้นที่ half space อยู่ตลอดเวลา การหุบเข้าในนี้สร้างปัญหาสองอย่างให้คู่แข่ง หนึ่ง. คือเซนเตอร์คู่แข่งต้องพะวงไม่กล้าตามประกบตัว และ สอง. คือมันเปิดมอเตอร์เวย์หรือทางด่วนริมเส้น ให้เทรนต์และโรเบิร์ตสันวิ่งเติมเกมบุกแบบไม่มีใครขวาง แล้วมิดฟิลด์อย่างเฮนเดอร์สันหรือไวนาดุมทำอะไร พวกเขาไม่ได้มีหน้าที่สร้างสรรค์เกม แต่มีหน้าที่ cover พื้นที่ที่ฟูลแบ็กทิ้งไว้ และคอยวิ่งสอดหรือ underlap เข้าไปในเขตโทษเมื่อมีโอกาส หน้าที่ของพวกเขาคือการรักษาสมดุลไม่ใช่การ show off สัญญาณในการ pressing และแผงเกมรับ นี่คือหัวใจของระบบ Gegenpressing คล็อปไม่ได้สั่งให้วิ่งไล่บอลทุกลูกเหมือนหมาบ้า แต่เขามีสัญญาณหรือตัวกระตุ้นที่ชัดเจน เมื่อคู่แข่งจับบอลแรกพลาดหรือ bad touch เมื่อบอลถูกส่งขวางสนามไปยังฟูลแบ็กที่ยืนติดเส้นข้าง เพราะมุมผานบอลถูกบีบเหลือแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เมื่อบอลเข้าสู่ trap zone ที่กำหนดไว้ มักจะเป็นพื้นที่กลางสนาม เมื่อสัญญาณเหล่านี้ทำงาน ผู้เล่นที่อยู่ใกล้บอลที่สุด สามถึงสี่ คนจะรุมเข้าใส่ทันที เหมือนฝูงปิรันย่า การรุมนี้ต้องทำด้วยความเร็วสูงสุด แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการไล่คือ แผงเกมรับหรือการจัดระเบียบเกมรับ ในขณะที่ทีมกำลังบุก นี่คือจุดตายที่หลายคนมองไม่เห็น ในยุคที่ลิเวอร์พูลไร้เทียมทาน พวกเขามักจะเหลือผู้เล่น สาม คน สอง เซนเตอร์ บวก หนึ่ง มิดฟิลด์ตัวรับ หรือ สอง คน ฟานไดค์กับคูหู ยืนรักษาตำแหน่งในแดนหลัง เพื่อรองรับกรณีที่การ pressing ล้มเหลว นี่คือโครงสร้างที่เปราะบางแต่จำเป็น เพราะมันเอื้อให้ทีมดันไลน์ขึ้นสูงได้ แต่เมื่อไหร่ที่มิดฟิลด์ตัวรับชะลอเกมโต้กลับไม่ได้ เซนเตอร์แบ็กจะถูกดวลตัวต่อตัวทันที ซึ่งเราเห็นบ่อยครั้งในช่วงหลัง รูปแบบการโจมตีพื้นที่สุดท้าย หรือ Final Third Patterns คล็อปชอบการโจมตีจากด้านข้างเข้าสู่ตรงกลาง รูปแบบคลาสสิกคือ ฟูลแบ็กเติมขึ้นมาถึงสุดเส้นหลัง แล้วตบกลับเข้ามาหรือ cut back ในพื้นที่จุดนัดพบ หรือการ cross บอลแบบ Early Cross ของ Trent Alexander-Arnold จากแนวลึกเข้าไปในพื้นที่ระหว่างกองหลังกับผู้รักษาประตู มันดูเหมือนง่าย แต่การทำซ้ำๆด้วยคุณภาพสูง จนคู่แข่งรู้ทั้งรู้แต่ป้องกันไม่ได้ นั่นคือความน่ากลัวของระบบ เกียรติประวัติและผลงาน มากกว่าถ้วยแชมป์คือการปฏิวัติ ถ้าเราวัดความสำเร็จของคล็อปจำนวนถ้วยแชมป์คุณอาจจะมองว่าเขายังเป็นรองเป๊ปกวาดิโอลาหรือเฟอร์กิวสัน แต่ถ้าคุณมองในมุมของนักวิเคราะห์โครงสร้างฟุตบอล สิ่งที่คล็อปทำมันยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก เขาไม่ได้แค่พาดอร์ทมุนด์ที่เกือบล้มละลายมาเป็นแชมป์บุนเดสลีกาหรือพาลิเวอร์พูลที่หลับใหลมา สามสิบ ปี กลับมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่เขาเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม และยกระดับมาตรฐานของลีก เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณสามารถล้มทีมมหาเศรษฐีได้ด้วยความเข้มข้นทางแท็กติก และการทำงานหนักอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่การใช้เงินซื้อซูเปอร์สตาร์ ผลงานชิ้นเอกของเขาคือการพัฒนานักเตะ จากนักเตะเกรด B บวกอย่างซาลาห์ มาเน่ หรือแม้แต่เด็กท้องถิ่นอย่างเทรนต์ให้กลายเป็นนักเตะ World Class ผ่านระบบการเล่น นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการสร้างมูลค่าที่แท้จริง ในเชิงแท็กติกและการจัดการ จุดนี้แหละที่ทำให้เขาเป็นระดับโลก การสร้างอาวุธจากตำแหน่งที่ไม่คาดคิด การเปลี่ยนฟูลแบ็กสองข้างเทรนต์และโรโบให้เป็นเพลย์เมเกอร์หลักของทีม คือนวัตกรรมทางแท็กติกที่ฉีกตำราฟุตบอลเดิมๆ และทำให้ลิเวอร์พูลมีมิติการบุกที่ป้องกันยากที่สุดทีมหนึ่งในยุคนั้น สุดยอดการจัดการทรัพยากรมนุษย์ คล็อปไม่ได้แค่สั่ง แต่เขาทำให้ลูกทีมยอมตายถวายหัวให้เขาได้ แท็กติก Gegenpressing ที่เรียกร้องพลังงานมหาศาล จะไม่มีทางสำเร็จเลย ถ้าผู้จัดการทีมไม่ซื้อใจนักเตะ เขาสร้าง emotional bond ที่แข็งแรง จนกลายเป็นพลังแผงในสนาม การทำให้เรื่องซับซ้อนเป็นสัญชาตญาณ ระบบ pressing ของเขามีรายละเอียดเยอะมาก แต่เขาสามารถฝึกฝนจนนักเตะเคลื่อนที่กันเป็นกลุ่มก้อนโดยอัตโนมัติ เหมือนฝูงนกที่บินเปลี่ยนทิศทางพร้อมกันโดยไม่ต้องมีใครสั่ง Transition Game ที่อันตรายที่สุด วินาทีที่เปลี่ยนจากรับเป็นรุกของทีมคล็อปคืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุดในโลกฟุตบอลช่วงหนึ่ง มันรวดเร็ว แม่นยำ และไร้ความปราณี แต่เราต้องซื่อสัตย์ต่อความจริง คล็อปไม่ใช่เทพเจ้า และระบบของเขาก็มีรอยร้าวขนาดใหญ่ ระบบที่กินคนหรือ physical and mental burnout แทคติกที่เรียกร้องความเข้มข้นระดับนี้ไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไป มันเผาผลาญสภาพร่างกายและจิตใจของนักเตะอย่างรุนแรง เราจึงเห็นวัฏจักรการฟอร์มตกยกทีม หรืออาการบาดเจ็บรุมเร้า เมื่อนักเตะแกนหลักเริ่มเข้าสู่ช่วงอายุ สามสิบ ปี ร่างกายของพวกเขาตอบสนองต่อคำสั่งของสมองไม่ทันอีกต่อไป
ความดื้อรั้นและขาดแพลน B ที่มีประสิทธิภาพ เมื่อเจอกับทีมที่ตั้งรับลึกมาก ๆ หรือ low block และไม่ยอมเปิดพื้นที่ให้ pressing ทีมของคล็อปมักจะเจอปัญหาในการเจาะเข้าทำ บ่อยครั้งที่ทางออกสุดท้ายคือการระดมครอสบอลจากด้านข้างอย่างสิ้นหวัง ซึ่งขาดจินตนาการในการเล่นพื้นที่แคบ ๆ เมื่อเทียบกับทีมอย่างแมนซิตี้ ความเสี่ยงขั้นสุดของ High Line Defense การดันไลน์กองหลังขึ้นสูงเกือบครึ่งสนามคือการเดิมพันที่สูงมาก มันต้องการกองหลังที่เร็วและอ่านเกมขาด แบบฟานไดค์ร่างทอง และมิดฟิลด์ตัวรับที่ตัดเกมได้ทันที เมื่อองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งขาดหายไป Rest Defense ก็พังทลาย และพื้นที่มหาศาลด้านหลังแนวรับก็กลายเป็นทุ่งสังหารให้คู่แข่งวิ่งเล่น ดังที่เราเห็นบ่อยครั้งในฤดูกาลที่ล้มเหลว ความภักดีที่กลายเป็นยาพิษ คล็อปมักจะยึดติดกับนักเตะชุดเดิมที่เคยสร้างความสำเร็จให้เขามากเกินไป จนไม่กล้าผ่าตัดทีมในเวลาที่เหมาะสม การล่าช้าในการถ่ายเลือดใหม่ โดยเฉพาะในแดนกลาง เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ทีมเข้าสู่ช่วงถดถอย เยอร์เก้น คล็อปไม่ใช่แค่นักปลุกใจข้างสนาม แต่เขาคือนักปฏิวัติทางแท็กติกที่กล้าท้าทายขนบเดิมๆของฟุตบอลด้วยการใช้ความเข้มข้นเป็นอาวุธหลัก เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าระบบที่ดีสามารถยกระดับปัจเจกบุคคลได้ แต่ในโลกฟุตบอลที่หมุนเร็วอย่างบ้าคลั่ง การยึดติดกับวิธีการเดิมๆ ไม่ว่าจะเคยยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็อาจนำไปสู่จุดจบได้ ระบบ Heavy Metal ของเขาได้สร้างปรากฏการณ์ที่น่าจดจำที่สุดบทหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ แต่คำถามที่ผมอยากทิ้งไว้ให้คุณคิดต่อไม่ใช่ว่า คล็อปเก่งแค่ไหน แต่คือคำถามที่ว่า การที่เขาตัดสินใจเดินจากไปในตอนนี้ เป็นเพราะเขารู้ตัวว่าได้พาปรัชญาฟุตบอลของเขามาถึงจุดสิ้นสุดของวิวัฒนาการแล้ว หรือเป็นเพราะเขารู้ดีว่า ร่างกายและจิตใจของนักเตะชุดนี้ ไม่สามารถตอบสนองต่อความบ้าคลั่งในแบบที่เขาต้องการได้อีกต่อไป ในยุคสมัยที่ฟุตบอลต้องการความสมบูรณ์แบบในทุกมิติ
บางเรื่องไม่ได้ต้องการคำตอบ แค่ต้องการใครสักคนเล่าให้ฟัง ขอบคุณที่ให้ผมเป็นคนนั้น และพบกันใหม่ในเรื่องฟุตบอลเรื่องต่อไป ที่อาจไม่ได้พูดถึงเกม แต่พูดถึงชีวิตมากกว่านั้น ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ ขอให้เรื่องนี้อยู่กับคุณแค่พอดี ก่อนที่คืนนี้จะเงียบลง ถึงจุดนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานรู้ดิวะ Podcast ทีมงานที่มีคนเดียวแต่เขียนทีมเอาเท่ไปวันๆ สวัสดีครับ